เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบหก พฤษภาคม พันเอกณัฐกร เรือนติ๊บ ผู้บัญชาการเฉพาะกิจราชมนู เปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดน ฝั่งตรงข้ามอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากว่า กองกำลัง เค เอ็น แอล เอ และกองกำลัง เค เอ็น ดี โอ ได้นำกำลังเข้าปิดล้อมโจมตี ที่ตั้งกองบังคับการกองพันที่ ยี่สิบสี่ ฐานมอกุยลู่ อำเภอเมียวดี จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง สหภาพเมียนมาด้านตรงข้าม บ้านแม่ละไทย หมู่หนึ่ง ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ห่างจากแนวชายแดนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โดยสามารถเข้ายึดฐานมอกุยลู่ได้สำเร็จในเวลา หกนาฬิกา และได้ตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารเมียนมาได้หลายรายการ ขณะเดียวกัน หน่วยเฉพาะกิจราชมนู หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า กองกำลังนเรศวร และหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ จัดกำลังเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวน นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง